นี้ก็อยู่กับ Minecraft ในอีกครั้งนะครับ Let's Play และที่ผมไม่อยากเชื่อคือเบ็ดตกปลาหาย เพราะผมเข้ามาใน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะครับ ก็เข้าเซิร์ฟเนี่ย อืมทำให้เบ็ดตกปลาหายเลย เจริญพรพยอม หายเลยเบ็ดตกปลาตู เบ็ดตกปลาตูหาย ก็เพราะมัน โถ่เอ้ย หายเลย ช่างมันนะ ช่างมันได้ เพราะมันไม่ได้จิกดีอะไรมากเบ็ดตกปลา อืม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ทำอะไรกันดีนะ ทำอะไรกันดีอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ทำอันนี้ดีกว่า จึ๊ก จึ๊ก อ่ะ จึ๊ก อ่า จึ๊ก อ่า ไม่รู้ทำอะไรนะ แต่ก็ทำไป อ้าว ทำอะไรดี ทำเป็น แบบบูชายันดีไหมนะ ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ บูชายัน คิดได้ คิดได้เนาะ บูชายัน เออ อืม สร้างไว้ เออ ทำห้องติดป้ายผู้โชคดีดีกว่า อ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่มี ดูไม่เหมือนห้องเลย มันเหมือนเป็นแค่ที่ติดป้ายชื่อธรรมดาธรรมดาอันหนึ่ง เชื่อต้องมีคนมาติดได้ ต้องมีคนได้ติดบนนี้ แห่งเทพีเสรีภาพ นะครับ ต้องมีคนได้ติดแน่ ผมเชื่ออย่างนั้น อืมๆ และที่จริงแล้วผมก็หามาแล้ว ผู้ที่โชคดีในวันนี้ นะครับ อืม ในคลาสที่หนึ่ง ครับ เล็ก ผู้ที่โชคดีในวันนี้ นำพิธา วัด อืมแล้วก็ชัชวาล น่าจะเป็นถึงแค่นี้ครับ ยังไงก็ ขอให้เป็นนะ นี่ยังไงก็วันนี้ ผู้โชคดีในวันนี้ก็คือนันทวัฒน์นะครับ อืม บ้านเราดูมืดๆนะ อืม นอนได้ไหม ของเออทำฟาร์มดีกว่า ทำฟาร์มดีกว่า ฟาร์มคงดีนะฟาร์ม ฟาร์มคงเรื่องดีนะ ทำฟาร์มแล้วกัน เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรทำเลย ยังไงมาทำฟาร์มกันดีกว่า ฟาร์มจ๋า ฟาร์มแจ๋ มาทำฟาร์มกันแจ๋ อืมเอา อืม ทำตรงไหนดีละแจ๋ มันมี bucket ตักน้ำแป๊บ อืม ต่อไปก็หาพื้นที่ราบลุ่ม ราบเรียบ อืม ตรงนี้ แบบง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อืม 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 โอ้โห โอ้โห นะครับ ได้ ได้หนึ่งซีด อืม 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 มืดอ่ะ อืม อืม ปึ๊บ น้ำไหลได้ห้าบล็อก ผมว่าผมทำน้ำ infinity เลยดีไหม แต่ไม่ต้องยุ่งยากมาทำอย่างนี้นะ ก็จริงอะนะ น้ำ infinity เลยครับ ตอนแกทำกับฉันมาก มันจะน้ำ infinity เอ๋ย มาแล้วก็ตักได้ไม่ยั้ง นะครับปึ๊บอืม อืม อืม ต่อไปก็ ทำอะไร อืม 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 อืมอืมอืม ถามว่าผมจะทำแค่นี้เหรอไม่ใช่นะครับ คุณอย่าคิดผิด น้ำมันไหลได้ห้าบล็อก หนึ่งสอง นะ สามสี่ห้า นะครับน้ำมันไหลได้ห้าบล็อกผมก็ต้องทำห้า นะครับ อืม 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 อ้าวน้ำไหลไม่พอครับต้อง แบบนี้นะครับ ไม่พอ อืม ไม่พอก็เพิ่มอีก อ้าว หนึ่งสอง สามสี่ห้า เจ็ด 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 อืม อืมอืมอืม อืม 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 โอ้ไปเอาเว้ยไปไป เก็บ อ่า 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 ไม่เขียนอะไรเขียนความต่างนั่นแหละ ครับอืม ยังไงก็ วันนี้ ก็ต้องขอจบ ขอตัวลาและขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ